สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะคะ ก็ถ้าจำได้ก็คือเราเคยได้ศึกษากันมาแล้วตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ใช่ไหมคะ พอมาถึงป.6 นี้คุณครูนิกก็อยากจะให้นักเรียนได้เรียนลึกลงไปอีกนะคะว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทนั้นพอนำมาบรรเลงในวงมีบทบาทและหน้าที่อย่างไรนะคะ และแต่ละประเภทมีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่เป็นเครื่องดนตรีประเภทนั้นๆ ก็ไปชมกันเลย เครื่องดนตรีสากลมีทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกของเราเลยเราจะเรียกว่าเครื่องสายค่ะ ประเภทเครื่องสาย ภาษาอังกฤษก็คือ string instruments นะคะ string instrument string ก็คือสายนะ instruments ก็คือเป็นเครื่องดนตรีค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือ เครื่องเป่าลมไม้นะคะ เป็นประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า woodwind instruments นะคะ เพราะว่าอะไร wood ก็คือไม้นะคะ wind ก็คือเครื่องเป่าที่เราใช้ลมนั่นเองค่ะ ต่อไปประเภทที่ 3 แล้วนะคะ เราจะเรียกว่า brass instruments brass instrument ก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 4 เครื่องตีกระทบค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียก percussion instruments ประเภทที่ 5 นะคะ ประเภทที่ 5 เราจะเรียกว่าเครื่องลิ่มนิ้วค่ะ เครื่องลิ่มนิ้วนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเครื่องคีย์บอร์ดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่ารายละเอียดแต่ละเครื่องมีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ เรามารู้จักรายละเอียดของเครื่องสายกันก่อนเลยนะคะ เครื่องสายจะเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายเป็นหลักนะคะนักเรียน ซึ่งสายที่เราเห็นกันอาจจะเป็นเครื่องโลหะผสมเส้นเอ็นนะคะ ขึงให้ตึงค่ะ และสามารถปรับระดับเสียงได้ เสียงที่เกิดขึ้นค่ะจะเกิดขึ้นด้วยการสีหรือการดีดนะคะ และบทบาทหน้าที่ของเครื่องสายนะคะ เวลาที่อยู่ในวงจะทำหน้าที่บรรเลงดำเนินทำนองและประสานเสียงค่ะ และเครื่องสายในหนังสือของนักเรียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไวโอลิน วิโอลานะคะ เชลโลนะคะ แล้วก็ดับเบิลเบสค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องสายตระกูลเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีกีตาร์ ฮาร์ป แมนโดลิน แล้วก็เบนโจเพิ่มเข้ามา เครื่องเป่าลมไม้นะคะ จะเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ตามชื่อเลยค่ะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการเป่าลมผ่านช่องเข้าไปในท่อนะคะ ปัจจุบันนะคะ เครื่องเป่าลมไม้ก็จะใช้วัสดุสังเคราะห์นะคะ หรืออาจจะมีโลหะเข้ามาผสมด้วยก็ได้ค่ะ และบทบาทหน้าที่ของเครื่องเป่าลมไม้ก็คือการบรรเลงดำเนินทำนองนะคะ ซึ่งถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือเครื่องเป่าลมไม้ลิ้นเดี่ยวกับเครื่องเป่าลมไม้ลิ้นคู่นะคะ ลิ้นเดี่ยวก็คือคลาริเนตแซกโซโฟนค่ะ ลิ้นคู่ก็จะมีโอโบบาสซูนนะคะ English horn นะคะ แล้วก็คอนทราบาสซูน
เครื่องเป่าลมไม้บางชนิดที่ไม่ใช้ลิ้นเลยค่ะ
ฟลุต ขลุ่ยริคอร์เดอร์นะคะ แล้วก็ปิโคโลนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่อง brass นะคะ หรือที่เราเรียกว่าเครื่องเป่าลมทองเหลืองค่ะนักเรียน ก็จะมีเครื่องดนตรีดังนี้นะคะ ทรัมเป็ต ทรอมโบน ยูโฟเนียม เฟรนช์ฮอร์น
ทูบา
คอร์เนต ซูซาโฟน แล้วก็บาริโทนนะคะ เครื่องเป่าลมทองเหลืองนี้จะเป็นเครื่องดนตรีที่จัดอยู่ในประเภทกลุ่มแตรนะคะ จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีปากเป่าหรือที่เราเรียกว่ากำพวดค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า mouthpiece นะคะ mouthpiece ค่ะ เราจะเป่าเข้าไปที่กำพวดนะคะ และทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่เมาส์นะคะ คุณครูจะเรียกว่าเมาส์นะคะ พอเราเป่าลมเข้าไปนะคะ และเมาส์เกิดการสั่นสะเทือน ก็จะทำให้ริมฝีปากของเราสั่นสะเทือนเช่นเดียวกันค่ะ และก็จะเกิดเสียงขึ้นมา ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยท่อต่างๆมากมายเลย ซึ่งท่อเหล่านี้นักเรียนต้องดูแลให้ดีเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าท่อไปกระทบกระเทือนกับอะไร ก็จะทำให้เครื่องดนตรีนั้นที่เป็นโลหะบุบค่ะ พอเมื่อบุบปุ๊บ เสียงก็จะเปลี่ยนทันทีเลย และบทบาทหน้าที่ของเครื่องบราสนะคะ ก็คือใช้บรรเลงดำเนินทำนองค่ะ และในขณะเดียวกันก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่ประสานเสียงไปพร้อมกับเครื่องดนตรีอื่นๆเหมือนกันค่ะ เครื่องตีกระทบนี้จะทำมาจาก1เลยก็คือทำมาจากไม้นะคะ วัสดุจากไม้ 2 ก็คืออาจจะทำมาจากโลหะก็ได้ค่ะ ก็จะมีทั้ง2แบบเลย บทบาทหน้าที่ของเครื่องดนตรีประเภทนี้เมื่ออยู่ในวง ก็จะคอยกำกับจังหวะให้กับบทเพลง และในขณะเดียวกันเครื่องตีกระทบก็สามารถบรรเลงทำนองและประสานเสียงได้นะคะ แบ่งออกได้อีก2ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เครื่องตีกระทบที่มีระดับเสียงแน่นอนค่ะ กับเครื่องตีกระทบที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารู้จักกันว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างเครื่องตีกระทบที่มีระดับเสียงแน่นอนก็จะได้แก่ไซโลโฟน มาริมบ้า ไวบราโฟนนะคะ ระฆังราว และเบลไลล่านะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนนะคะ ก็จะคอยกำกับจังหวะค่ะ ได้แก่กลองเบส กลองสแนร์ กลองทิมปานี บองโก้ กลองคองก้า และกลองชุดค่ะ ต่อไปจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องรีบนิ้วค่ะ หรือเราจะเรียกว่าเครื่องคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ เครื่องคีย์บอร์ดนี้จะมีลิ่มนิ้วไว้สำหรับให้เรากดค่ะ เมื่อเรากดไปที่ลิ่มนะคะ ภายในเครื่องก็จะเกิดกลไกอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นทั้งเสียงสูง เสียงต่ำ หรือเป็นเสียงต่างๆก็ได้ค่ะ ตัวอย่างของเครื่องคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะมีออร์แกนอิเล็กโทน เปียโน คีย์บอร์ดไฟฟ้า หรือที่นักเรียนจะคุ้นชินมากๆเลยก็คือเมโลเดียนนั่นเองค่ะ ซึ่งบทบาทหน้าที่ของเครื่องคีย์บอร์ดนี้นะคะ เมื่ออยู่ในวงจะเป็นเครื่องดนตรีที่บรรเลงทำนอง และสามารถประสานเสียงได้ อย่างวงของเราที่นิยมใช้จะใช้เสียงนุ่มนวลค่ะ เสียงใสๆ เสียงอ่อนหวาน ประมาณนี้ค่ะ และภารกิจของนักเรียนในวันนี้ก็คือ